เป็นอะไร ทำไมทำหน้าแบบนั้น
จะมาไม้ไหนละเสือใบ
ถ้าเธอไม่ไว้ใจฉันเนี่ย ก็ไม่เป็นไร
ฉันถามหน่อยสิ ตอนนั้นที่เธอพูดกับเสือผาดว่าจะกระชากหน้ากากมันออกมา ทำอย่างกับเคยเห็นหน้ามันอย่างนั้นแหละ
ใช่ ฉันเคย และฉันก็จะไม่มีวันลืม ใบหน้า และก็แววตาของมัน ตอนที่มันฆ่าล้างครอบครัวฉัน
ฉันก็เหมือนกัน
เธอหมายถึงอะไร หรือว่าเธอเคยเห็นหน้าไอ้เสือผาดเหมือนกัน
มายืนเหม่อคนเดียวแบบนี้ คงไม่คิดจะกระโดดน้ำตายนะคุณ
ฉันไม่เคยคิดอะไรโง่ๆ
อ๋อเหรอ แล้วที่มายืนอยู่คนเดียวไม่พูดไม่จาเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าคิดโง่ๆหรอ
คิดเรื่องอะไร
ก็เรื่องไม่เป็นเรื่อง
เรื่องนายน่ะสิเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ใช่ แต่มีคนพยายามทำให้มันเป็นเรื่อง
เรื่องมาดามหวาหวาน่ะเหรอ
ถึงผมเหรอ
บ้าใครจะไปหึงนาย
คุณ
อะไร นี่ อีตาบ้า
เทียนหอม
นี่เธอกับฉันตกที่นั่งเดียวกันสินะ
นี่คือสิ่งเดียวที่ฉันเหลืออยู่ โชคดีนะที่ฉันได้มันมาจากเบญจวรรณ
เบญจวรรณ คนที่เธอเล่าให้ฉันฟัง
ใช่
แล้วมันไปอยู่กับเขาได้ยังไง
เรื่องนี้ฉันก็สงสัยอยู่เหมือนกัน เห็นเบญจวรรณบอกว่าแอบไปเอามาจากคุณจักรพี่ชายคุณกฤษ
เสือผาดกับคุณจักร ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกัน
ฉันบอกแล้วไง ไอ้โรคนี้มันต้องง้ออย่างเดียว
ไม่ได้ง้อ ใช้จูบเอา อีกทีหนึ่งนะ
จะบ้าไงบ้าเหรอ?